สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงพาเลาะ นะครับ พี่น้อง FC เนาะ อ่ะวันนี้นะฮะก็เข้าสวนตามเคย นะครับ ชีวิตของผมเนี่ยโอ้วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับ นะไม่ได้ไปไหนนะครับ พี่น้อง FC เนาะ นะ ไม่ได้พาพี่น้อง FC เลาะนะครับทุกท่านเนาะก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับ พี่น้อง หากินกับต้นไม้ นะครับทุกท่าน <laughs> นะครับ หากินกับต้นไม้ครับพี่น้อง นะ ไม่ได้ ตามกระแส นะครับพี่น้องเนาะ คอนเทนต์ของผมก็ ชีวิตประจำวันนะครับทำอะไรไปบ้างเนาะ ทุกท่านถ่ายไปเรื่อยๆนะครับนะ โอ้หากินกับต้นไม้นี่ คงไม่มีใครว่าเนาะ ทุกท่านเนาะ นะครับ <laughs> แล้วก็ไม่มีดราม่าด้วยนะครับ ทุกท่าน สบายสบายนะครับ พี่น้อง บ่นก็บ่น <laughs> นี่ครับ บ่นก็บ่นใส่ต้นไม้นี่แหละนะครับนะ ก็เข้ามากรีดยางนะครับ ทุกท่านนะยังไม่หยอดน้ำกรดเลย นะครับมีดที่5แล้วนะฮะ FC นี่ เฮ้ย มันออกอยู่นี่นา อ่ะ5มีดแล้วเนาะ วิกนี้นี่ ยางไม่ค่อยออกนะครับ นี่ ดูครับพี่น้องยาง5มีด โอ้ย นะก็อย่างว่าเนาะ ต้นยางมันโทรม นะครับทุกท่าน นี่ผม นำยาเนาะเดี๋ยวหลังจากที่ หยอดน้ำกรดเสร็จนะผมจะพ่นยา เพราะว่า ดูจากแผลที่เรากรีดนะฮะ FC มันเป็นเชื้อรานะครับเดี๋ยวพ่นยาฆ่าเชื้อรา นะครับพี่น้องเดี๋ยวสั่งตัวยา มาอีกนะครับทุกท่านเนาะเดี๋ยวให้แม่มาต่อยสั่งตัวยามา บำรุง นะครับ บำรุงต้นยาง นะครับพี่น้อง ก็โทรไปบอก เจ้าของสวนเลยแหละ นะครับว่าพวกเรานะจะทำการ ซื้อนะฮะซื้อยา มาบำรุงนะ บำรุงต้นยาง นะครับพี่น้อง เพราะว่าดูแล้วเนาะปุ๋ยก็ใส่แล้วนะครับทุกท่าน แต่ก็ยังว่าเนาะ ใส่แต่ปุ๋ยเคมีนะฮะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยทางอากาศนะครับพี่น้อง อ่ะ ปุ๋ยทางอากาศนะครับทุกท่านเนาะ ก็เดี๋ยวจะลองนะครับทุกท่านเนาะลอง พ่นปุ๋ยทางอากาศดู แม่มาต่อยก็มาแล้วนะครับ ทุกท่าน เดี๋ยวจะถามแม่มาต่อย แม่ จอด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  เดี๋ยวค่อยจะถามเจ้า นี่มาดู ยางต้นนี้นี่ ถ้วยนี้เนี่ยมันมียางไหม
น้อยหนึ่ง
ฮะ
เจ้าก็จุ่มเบิ้งเลย
นี่
เจ้าจุ่มเบิ้งพ่อเบิ้งเขาจะจุ่มให้
เหรอ เขาจะถามเจ้านะ
ไม้ก็มีนี่แม่นี่
เหรอ โอ้ยโดนด่าซ้ำพี่น้องเอ๋ย
เนาะเจ้าเนาะ คักเลย
มีไหม
นี่มันมีอยู่
โอ้นึกว่าไม่มี
ค่ะคืนก่อนโน้นน่ะนะ
ออกไหมทีนี้
ไม่
ไม่ออก
ไป
อ่ะก็จะทำการ หยอดน้ำกรดนะครับ ทุกท่านนี่แม่มาต่อยก็มาถึงเนาะทุกท่านเนาะก็ไปเลย เดี๋ยวไปถึงต้นแรกเนาะจะพูดยังไงนะครับ นั่นไงปีเลยนะฮะ FC <laughs> เออ ปีเลยนะฮะทุกท่าน นี่ครับพี่น้องผมปรุงนะยา ใส่ถังมาแล้วนะฮะเดี๋ยว หลังจากหยอดน้ำกรดเสร็จเนาะก็จะทำการพ่น นะครับ อันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อ เชื้อรานะฮะเป็นราดำราขาว นะครับ จะพ่นยาฆ่าเชื้อก่อน นะครับ เดี๋ยวยา ที่จะมาบำรุงต้นนะฮะเดี๋ยวให้แม่มาต่อยสั่งมาอีกที นะครับ ก็อย่างว่าเนาะทุกท่านเนาะสวนของคนอื่นนะฮะ เราเข้ามาทำการ กรีดนะฮะ FC เราก็อยากจะได้ผลผลิตนะฮะ แล้วก็อ่ะบำรุงสักหน่อยนะครับ บำรุงสักหน่อยนะฮะ เพราะว่ายางนี่แปลงนี้เนาะ มันหลายคนกรีดนะฮะ FC นะทั้งลุงพลเนาะลุงพลนี่น่าจะกรีดนี่แผลแรกนี่ นะเปิดหน้าแรกเลยนะ น่าจะเป็นทางลุงพลป้าแตนนะฮะแล้วก็ ญาติของ นะเจ้าของสวนมาอีกนะ FC แล้วก็โอ้หลายคนนะ FC ทุกท่านเนาะ แล้วก็ล่าสุดเนาะทางบ่าวปุ้ย นะกรีดนี่ก็ โอ้2-3 ปีเลยทีเดียว นะครับนะแล้วก็ พวกเราเนาะ ได้เข้ามากรีดทีหลังนะครับ <laughs> ยางมันก็เลยอ่ะโทรมนะครับทุกท่านเนาะ บำรุงสักหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปทำการหยอดน้ำกรดก่อนนะครับ พี่น้องเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ